คำจำกัดความที่ว่า นักสู้ใต้ทางด่วน
โอ้ เด็กหรือเปล่าอะเด็กเด็กน้อย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีรอบ End Game ครับ เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีรอบ End Game ของเมฆและจาด้าครับจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกครับ
คนดังเนาะคนดังเนาะ
คนดังเหรอ คนดังครับ
ใช้ตัวช่วยคนดัง
โอ้โห
บอนนี่
ใครใคร
เบเดเลีย
เขาคือใคร
นะครับ
เขาคือใคร
เกิดปีเดียวกันกับปรัสนีท่านนี้ครับ
คิดว่าเจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสองครับ
ตอบครั้งแรกว่าเจ็ดสิบสองปีครับปรัสนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุเจ็ดสิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ตอบครั้งแรกผ่านไปยังมีโอกาสตอบครั้งที่สองจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่สองครับ
เหตุ
เหตุการณ์ครับ
เหตุการณ์ค่ะ
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์ ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการเปิดดำเนินกิจการครั้งแรกในปีที่ปรัสนีท่านนี้อายุ สองขวบ
โอ้ย ไป
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเหรอ
ลองไหม
ได้อ่ะ
เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดปีครับตอบมาครั้งที่สองเอาละโอ้โห มาลุ้นกันเลยครับปรัสนีรอบเป็นเกมคุณอายุเจ็ดสิบแปดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ตอบครั้งสุดท้ายเหลือสามตัวช่วยเพลง Close Up และความทรงจำ
เพลงค่ะ
เพลงครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลง เพลงกลิ่นดอกโศกของวงสุนทราภรณ์บันทึกเสียงครั้งแรกในปีที่ปรัสนีท่านนี้อายุสองขวบครับ
โอ้ย
คุณจะเลือกตอบครั้งสุดท้ายว่าปรัสนีรอบเป็นเกมอายุ
เจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่ครับตอบมาแล้วครับ ตอบมาแล้วเจ็ดสิบสี่ปีมาลุ้นกันครับ
เราไม่คิดอายุ
สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทจะได้หรือไม่ปรัสนีรอบเป็นเกมครับคุณอายุเจ็ดสิบสี่ปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอบถูกแบบนี้ครับรอบเป็นเกมรับเงินไปเลย สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ รวมกับโบนัสที่ตอบถูกเป๊ะไปอีก ห้าพัน บาทรวมวันนี้เมฆและจาด้ารับเงินรางวัลไปทั้งสิ้น สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบบาทครับ อ่ะมารู้จักกับปรัสนีรอบเป็นเกมหน่อยครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูเขชีวินแหวนรุ่งโรจน์ครับ
อ่าครูเข
ครับ
อายุเจ็ดสิบสี่
ครับผม
โอ้โหนี่ถึงดูแข็งแรงเลยครูเขนักสู้ใต้ทางด่วนครูเขทำอาชีพอะไรยังไง
ครับ ครับ เป็นครูสอนมวยให้กับเยาวชนใต้ทางด่วนครับ สุขุมวิทห้าสิบท้ายซอยครับ
อ๋อสอนมากี่นานแค่ไหนแล้วครับ
อ่า ประมาณห้าสิบปีได้ครับ
สอนมาห้าสิบปีแล้ว
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงมาถึงถึงมาเริ่มสอนน้องๆเขา
ครับ มีโครงการของพระท่านพลเอกพิจิตร กุลวณิช อดีต องคมนตรีสมัยรัชกาลที่เก้าครับ
ครับ
ท่านได้มาเปิดโครงการที่คลองเตย ผมก็ได้ผ่านการอบรม แล้วก็เข้าไปฝึกสอนเยาวชนใต้ทางด่วนครับ
อ๋ออ้าวแล้วเงินที่เอามาเอ่อเรียกว่ามาสอนเออเราเราได้เงินไหม
ไม่ได้เงินฮะ
เอ้า
คือเราสอนฟรีจนติดเป็นนิสัยแล้ว
เออทำไมถึงอยากสอนฟรีให้น้องๆ
คลองเตยผู้ยากจนเยอะ
อืม
คนไม่ค่อยมีสตางค์เรียนครับ
ไม่ค่อยเด็กไม่มีสตางค์แต่เด็กอยากมีอาชีพ
อยาก ครับผม
เออก็เลยมาเรียนกับครู
ครับ
โอ้โหแล้วก็เป็นใช้เวลาในในเวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ
เออแล้วเราคิดว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่ดีอ่ะนี่เจ็ดสิบสี่แล้วนะ
ครับ คิดว่าเราจะทำความดีให้กับสังคมเนี่ย จนกว่าจะทำไม่ไหว
ทำจนกว่าจะทำไม่ไหวอยากจะทำดีเพื่อสังคม
ครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเอาล่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณครูเคนะครับขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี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 .